ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ มื้อนี้แอดก็ได้มาตามแนวทางโค้งสุดท้ายของยายนางล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะมาฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะก่อนจะเข้าไปพบ คุยกับ ยายนางล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะพี่น้อง FC ท่านใดเข้ามาแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องนะคะพี่น้องค่ะบ่เว้าหลายย้ายห่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เข้าไปรับชมรับฟังจากยายนางเลยค่ะ
ค่าพี่เนาะอันที่เขากันไว้นะเลขมัน <laughs> มันก็ได้บ่ได้แม่ก็ได้เอาแม่ของแม่ลง
เพิ่นบอกว่าตัวใดก็อันอาจารย์ธุดงค์
26
26
26อาจารย์ธุดงค์บอก26
อาจารย์ธุดงค์ที่มาสันเขาน้ำดูๆนี่เนาะ
แม่นเพิ่นโทรมาว่าเนี่ยมื้อแลง
ที่เพิ่นที่มาเฮ็ด สถานปฏิบัติธรรมอยู่นี่แม่นบ่
แม่น แม่ก็บอกมันถามเพิ่นถามว่าได้ตัวใดตัวดีนะแม่ออกก็ซั่นแม่ก็บอกนี่ล่ะสามตัวนี่บอกหน้านี่เลยมันเถอะบอกเพิ่นนะ
บ่ เที่ยวนี้เพิ่นให้ปัญหาบ่แม่
บ่ได้บ่มีปัญหา
เที่ยวนี้บ่มีแมงมุมบ่
บ่มีแมงมุมบ่มีหยัง
บ่มีนกหงส์นกเฮงอิหยังก็บ่มีงวดนี่
บ่มี
โอ้ย
เพิ่นว่าอันช่วงที่เขาอันพรรษานี่บ่ค่อยเข้านะบ่ค่อยฝันนะ
โอ้เข้าพรรษาบ่ใครนิมิตเนาะ
บ่ค่อยนิมิต
อืม
เทิงผู้เฒ่าเฮ็ดงานเท่านี้หั่นเฮ็ดงานอยู่บรรทัดนะ
โอ้
ห้อมสิเทพื้นอยู่นี่นะ
ครับ
เทพื้นศาลาการเปรียญ
งวดนี้มั่นใจปานใดแม่เจ้า
นั่นล่ะมันใจซ้ำที่แม่ให้นั่นน่ะ
ล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่า
แม่น
โอ้ บัดนี้เฮาก็สิมาเบิ่งเนาะที่ไปที่มาตัวเลขทั้งเบิดเอา
ครับ
คนมีโชคยื่นให้เราแหน่
อืม
เอาโซ่รถแม่ยกขึ้นโซ่รถ
เอายกขึ้นโซ่รถ
เออเฮาเลขเฮาบ่แห้งแล้วล่ะ
โซ่ซ้ำนี่บ่
บ่ได้โซ่ขึ้นเทิงรถยกขึ้นเออนั่นล่ะ ติดตั้งเฮ็ดปวดแขนซอยกันตะ
อืม
เอาโอ้
ขึ้นสูงบ่
เออนี่ล่ะมันจังไร
เออเอาบัดนี้
เดี๋ยวสิ
หามุม
หามุมกล้องกันเด้อบัดนี้เด้อเออนั่นอ๋อ สิแม่นนั่นช่วงเอียงๆนั่นเอียงหน่อยหนึง
เอียง เอียงจังซี่บ่
ครับผม
ว่ามัน
เออนั่นละเอาได้แล้วได้แล้วแม่เอา
มันไกลโพดต้องยับหัวตะข่างสักจักหน่อยสัก
เบิ่งยางไม้รู้สันเอา
เออเอาให้มันคักๆเลย
บัดนี้เอา
เนี่ย
ยังค่อยสิบ่เอียง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่อยปวดแขน
มันไปทั้งพุ่นโพดที่แม่
เอาบัดนี้
บัดนี้ไปทั้งพุ่นโพดที่นี่
เออ
เอาว่า
เออ
ยายกล่องเบิ่งดู
ยกขึ้นอีกจักหน่อยจ้ายายยัง
ยกขึ้นอีกนิดนึง เออนี่ละนี่ละ เออบัดนี้โอ้ยมันพอดีโพด
แน่
เนี่ย
เอาพอดีเลยยาย
เอาดีแล้ว
เออเอา
เอาบัดนี้เอา
อันเราหยอกคุณยายนะเว้าโน้หัวมวนกันไปเอาคนมีโชค
เอาโค้งสุดท้ายนะครับ ยายนาง โค้งสุดท้ายยายล้านเปอร์เซ็นต์ยายอย่างเนาะบัดนี้เขียนมานี่ยายนางเนาะ
เออยายนางล้านเปอร์เซ็นต์
1 สิงหาคม 2565 ครับผม บนเด่น 9 รอง 3 ครับ ตัววิ่งนี่เลข 9 นี่คุณยายบอกว่าล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม
ระวังให้ดีสำหรับเลขวิ่งยายนางนี่
ครับ
ระวังให้ดีเลย ตัวจับคู่นี่งวดวังนึงนี่เข่านี่ห่วย ดังตบโลดเข่า
ตบเลยวะบ่ตบ
งวดนี้ล่ะแฮงสิ
ของยายนางเข่าดังตบ
ครับ
ทั้งคุณเข่าตึบ
เอาสามตัวเนาะครับ ยายนางให้มาสองหางคือ 359 แล้วก็ 591 ครับผม ส่วนสองตัวมีอยู่สี่หางครับ 35 95 93 แล้วก็ 97 ครับ สามตัวเน้นไปที่ 359
สวยงาม
สวยงาม สวยงาม สองตัวเน้นไปที่ 93
แฮงงามไปนัก
งามคือกันเนาะ แล้วก็ในส่วนล่างเนาะครับ เด่น 7 รอง 5 เน้นไปที่ 7 7 เนี่ยล้านเปอร์เซ็นต์คือกันครับผม
ล้านเปอร์เซ็นต์คือกัน
จับคู่ให้มาสี่หางครับ 37 35 47 76 เน้นไปที่ 76
โอ้โห
ชัดเจนมาก
ๆ ชัดเจนมากๆถือว่าเลขว่านี่โค้งสุดท้ายท้ายสุดนี่
ครับ
คุณยายนางเฮ็ดกระชับเข้าหลาย
ครับ แม่น
หมายถึงว่าตัวเลขนี่น้อยลงบักหลายหนึ่งวันต่อไป
แม่น
เนาะ
ครับ
แล้วก็ให้แนมดีๆ เนาะ ให้แนม แล้วก็พินิจพิจารณาดีๆ ใครผู้มักชอบจังไดก็ค่อยจัด
ครับ
บ่ชอบก็ผ่านไป
ครับ อย่าลืมเด้ งวดว่าหั่นบนล่างเด้
ตบ
เอ้ย ดังตบเลยนะ
โอ้โห บ่แม่นธรรมดา งวดวันหนึ่งสำหรับเลขยายนางเนาะ
เดี๋ยวอัน 75 กับ 95 บ่ได้เลยดิ
ฮะ
อัน 95 กับ 75 บ่ได้ แม่บ่ได้ลงนี่ เพราะว่าเขาอั้นทั้งที่
โอ้ 75 กับ 95 นี่บ่ได้เลย
บ่ได้เลย แม่เลยบ่ลง
บ่ได้อยู่เลย คือบ่มาซื้ออยู่อุดรแม่
ยาย ทั้งที่ก็สิบ่ <laughs> คือเก่า แล้วไป
เออ ยังวันแล้วเนี่ย
เอาปวดแขนเนาะ
เออ ปวดแขน เออ ปวดแขนก็วางซะก่อน เอา บัดนี้สนทนากัน บัดนี้เฮาน่ะ ว่าเพื่อน
74
ไปตรงกับทางใดบ่ล่ะแม่ เลข
โอ้ย กะจักละ ถามหมู่เจ้าตัว ไปตรงไสเนี่ยซั่น
บ่แล้ว แต่เก่าเจ้าคือ บ่แม่น หมายถึงว่าตรงกับอาจารย์ใดบ่ หมายถึงว่าอาจารย์ที่มาหาแม่ดูๆ นี่
บ่ได้ลงมาแม่
ฮะ
ยายวาดบ่ได้ลงมา เอฟซีข่อยบ่ได้ลงมา
แต่เก่า
แม่ เออ แต่เก่าน่ะ ยายวาดเรามาบอก ของผู้นั้นเข้าตัวนั้นนี่แม่ ของผู้นั้นเข้าตัวนี้นี่จังซี่นะ โอ้ ยายวาด เดี๋ยวนี้เราฮอดบ่ได้ลงมา ยายวาดน่ะ เมียตุเซียน เราฮอดบ่ได้ลงมา แม่ก็ได้ซ้ำนี่เลขนะ
บ่
ได้ซ้ำนี่
แต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยอย่าไปเชื่อผู้อื่นหลาย
หั่นล่ะ
เลขแม่น่ะมันเข้าแล้ว ไปแว่นำผู้อื่นเนาะ
แม่น
ไปนำผู้อื่นยามไหนข่อยเสียเงินฟรี
อยู่
โอ้ย มันแม่นคือไอ้พันว่าอีหลีตัวนี้ว่าซั่นแม่ว่านี่
ท่านโดนผู้นั้นผู้นี้คือว่าจังซั่นจังซี่อยู่
ไปนำเขา
เออ ไปนำเขาอาดลาด
เลขเจ้าของบ่ซื้อ
เออ ออกมาออกเลขเจ้าของได้จักบาทละยายมันบ่ถืก
ตัดออกตัวเนาะ ว่างหัน 35 ตัดออก งามๆ
ถ้าก็ซั่นได้ทั้งเบื้องบนทั้งล่าง
เฮ็ดสูตรออกมาแล้ว
แม่น
พอดีผู้นั้นว่าเลขตัวนี้ดับเด้อ ตัวนี้ตัวนั้นดับ เอ้า แม่นบ่น้อ ซะดิ ลังเลเด้บัดนี้
เริ่มลังเล
ถามยายกองว่าอันเลขดับตัวใดนางงวดนี้ แล้วว่าบ่มีว่าซั่น ถามไอ้แก้วว่าดับ 8 แต่ว่า 89 เขาก็อั้นคือเก่า ทางเป็นบ่
สูตรดับ ไอ้สูตรดับนี่ของยายมีบ่
บ่ฮู้จักเลขดับ ถ้าถามนำแต่หมู่บ่ฮู้จัก มีแต่เลขตัดออก
มีแต่เลขเด่นของ
นั่นล่ะเลขตัดออกหั่นล่ะแม่
เลขตัดออกจักสิดับตัวใดแม่บ่ฮู้จักเลย เลขดับ ถามแต่ผู้อื่นยังว่า
อ๋อ สรุป
เอาแต่ของเจ้าของ
ยายนางไม่มีเลขดับ
ยายนาง
บ่มี
ถูกต้องนี่
ถูก
ที่จริงเลขนั้นบ่มีเลขดับดอก
บ่มีเลขดับ
เลย เลขดับบ่มีดอกครับ
เพราะว่าแม่น่ะ อันว่าเอาแต่ของเจ้าของโลดจังซี่นะ ครับ อันนี้บ่ได้เอาของผู้ใดเขานี่ มีแต่ของเจ้าของ
คือจังงวดว่างหันยาย เลข 05 นี่ หลายสำนักดับกันระนาว กะหงายหลังกันระนาวคือกัน ของไปดับตัวมันออกเนาะ <laughs> เพราะฉะนั้นบ่ต้องไปเว้าถึงหรอก เลขดับบ่มีหรอกครับ
ครับ ก็แปลว่าสมแล้วที่เราไปหลายประเทศเนาะ
แม่น
ให้ว่าความคิดความอ่านนี่เรา ถึงเราสิอายุหลายอยู่ แต่ว่าความคิดความอ่านเราสมัยใหม่มาก
ครับ
เราเน้นย้ำตลอดว่ากองสลากว่ามีเลขดับ เขาใส่ควบคู่หน่วยอยู่ซั่นแล้วว่า
แม่นตัว
ตั้งแต่ 0 ฮอด 9 ใส่เบิด
เลขตัวนี้สำคัญอยู่เด้อนี่เด้อ
ใส่ อ้าว แพนลงไปเบิ่ง
ตัวนี้ 6 6
เอามันสำคัญจังไหนยาย
6
สำคัญจังไหนแม่เว้าให้ฟังแหน่
บ่ คันหมายถึงว่าคันมันมา คันมันบ่มาเลขคีกนะ มันสิมาเลขคู่ตัวนี้
อ๋อ หมายถึงว่า
ล่าง ล่าง ล่าง
ถ้าหลักหน่วยไม่มาคี่ มันก็จะมาคู่คือ 76
แม่น
อ๋อ
ซั่นนี่ แต่แม่ก็เบิ่งอันที่หลักมันบ่มีเลขหลัก หลักหน่วยหลักสิบ
คันบ่มา 73 มา 76 จังซี่บ่ คือจังได
บ่ อัน 73 ยังไดนี่นะ นี่สองตัวนี่
โอ้ คันบ่มา 47 ก็ต้องมา 76 จังซี่บ่
เออ มันคันมาเลขคู่น่ะ
คือ 37 35 47 ไม่มา เป็น 76 ทันที
ทันที
แม่น
นั่นล่ะ เข้าใจ
นั่น รับทราบ นี่ผู้สรุป ดีมากมาก แล้วเบิ่ง อันนี้คือกัน ตัวนี้เขากันไว้บ่ขายเด้อนี่เด้อ ถ้าเบิ่งหมู่เจ้าสิซื้อได้บ่
95 นี่
บ่ได้จังไดแม่ คุณยายบ่ได้จังได เต็มกระเป๋าแล้วลอตเตอรี่นะ
น่ะบ่
โอ้
เอาโชคดีซะนะ แต่ว่าแม่ได้แต่ตัวนี้ ได้แต่ 93 เลขบนนะได้แต่ 93 ตัวเดียว
บ่
เออ ซุมนั่นหมด
อ่อนอ
เออ ค่าว่านี่เนาะ เอามาให้เบิ่งนะ
คันว่ามักเลขบน 93 พันคือมาให้ คันมาเน้น 359 พันว่า เอ้า คือเอามาข้ามกันไว้จังซั่น
กลับไว้
บ่
เออ
สับขาหลอก
คันนั้นเขาบ่อยากขายให้เฮาปานนั้นนี่เนาะ สามตัวเขาบ่ได้เด้อแม่ มันบ่ เฮาก็เฮ็ดนั่น
ที่จริงคุณยายว่าจะเขียนว่า ที่จริงไอ้ 359 นี่สับขาหลอกเด้ ตัวจริงมันนี่คือเป็น 953
เออ
บ่แม่น บ่แม่น มันน่าจะเป็น 593
ว่าเอาให้มันถืกใจเจ้าซะ ที่จริงคุณยายว่าสิเขียน 302 นี่
โอ้โห
สามน่ะยิงก็บ่ออกเด้อ 30 น่ะ
02 เด้ บ่แม่น 30 เด้
บ่แม่น 02 ที่อันผู้เพิ่นว่า 03 มาแท้ มาแท้ เห็นบ่ อัน 61 เนาะ
ครับ
โอ้ย 61
ลูกกระสุนรุ่นใหญ่ปานใดก็ยิงบ่แตก
แม่น
03 นี่ 30 นี่
บ่ออก มันบ่มีในหรอก
โอ้
มันสิมีอยู่ 02 05
นั่น
07
น่ะ น่ะ
นั่น นั่น เริ่มแบไตมาเลยนี่บัดนี้ เริ่มแบไตมาแล้ว
ถ้ามันศูนย์คือ 02 เท่านั้น
02
อัน 03 เอามาโลด
มักอยู่ตัวละเนาะ
เอาระเบิด 03 โยนใส่ก็บ่แตก
มันบ่มี
เนี่ย เริ่มสิแบไตแล้วนี่ ที่จริง
เลขแม่นี่นะ คันอันนั้นนะที่เฮาเฮ็ดในวงไว้มันมีสี่ตัวแม่นบ่ สี่ตัวนี้มันสิมาตัวหนึ่งนะ คือจัง 6 7 7 7 7 จังซี่แม่นบ่
ครับ
หลักเจ็ดมา